นี่คือแมงมันเจ้า แมงมันตีเขาขยาย ขยาย เพราะว่ามันเห็นก็เจ้า ตัวนี้คือแม่ แม่พญา
แม่พญา
เจ้าแม่พญาตีมันปล่อยลูกอยู่ข้างใน วิธีเริ่มคือ อ่า ไปจับแมง แมงมันตีมัน มันบินลงมาเจ้า บินมาจากป่า มันจะมี อ่า ถ้า ถ้าตัวปู้ ตัว ตัวปู้นี่นะเจ้า อ่า มันจะเป็นตัวน้อย ถ้าตัวแม่จะเป็นตัวใหญ่ แล้วก็พอมันผสมพันธุ์กันนะเจ้า มันก็จะสลัดปีก ปีกมันออก พอมันสลัดปีกมันออก เขาก็จะเก็บตัวนั่นแหละมาใส่ในดินไว้ ดินตัวนี้คือเขาต้องบดละเอียด พอบดละเอียดใส่ อ่า บด บดละเอียดเสร็จแล้ว เอา เอามาใส่ไว้ใน เอามาใส่ไว้ในขวด ในขวดแบบนี้เจ้า เอามาใส่ไว้ในขวด พอ พอมัน มันใหญ่ขึ้นมา เขาเอามาขยายใส่ในนี่เจ้า เอามาขยายใส่ในนี่ ลูกมันก็จะเดิน นี่คือเขาให้อาหารมันเจ้า อาหารคือ อ่า เปิ่นห้องว่าแมงเม่าเจ้า แมงเม่า แมงเม่าเขาจะเอาคั่วน้ำแล้วก็อัดฟิตไว้ใส่ตู้เย็น เสร็จแล้วเขาเอามาวางไว้ข้างบน ตัวน้อยๆมันก็จะ จะได้ออกขึ้นมากินเจ้า อันนี้คือถ้าเขาขยายไว้อีสมัยก่อนคือเขาเขาต้องรอมันบินมาจากป่า แล้วก็เก็บมาขายกิโลพันขึ้นถึงสองพันเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาขยายเองได้ยังอี้เจ้า พอเขาขยายได้มันมันเป็นแม่แล้ว เขาเอาไปฝังไว้ต่ำมูดินในสวนเขา เพราะว่าถ้ามันอยู่ในป่านะเจ้า อ่า เจ้าบ้านก็สามารถขุดแล้วก็เอาไข่มันออกไปขายได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเอามาฝังไว้ในตีของเขา เจ้าบ้านก็มาขุดของเขาบ่ได้แล้วเจ้า พอมันออกมาวันหน้าเขาก็ดูต่างเก็บเจ้าเก็บขาย แม่ปวกนี่มันมันได้มาจาก อ่า ปวกแมงเม่าที่มันบินมาเจ้า แมงเม่ากับแมงมันคนละอย่างกันนะเจ้า นี่นี่นี่อันนี้ไข่ของมันค่ะ ไข่ของนั่นก็เจ้า ไข่ของปวก ถ้ามันออกมาเป็นตัวปวก เฮาเอาไปไว้ในสวน
ถือไว้ให้หนูหน่อยนะ
เจ้า เอาเอาไปไว้ในสวน ปวกตัวนี้มันจะนำพาฮื้อเห็ดมาเกิดเปิ่นฮ้องว่า
อืม
ปวกของเห็ด
อ๋อเห็ดปวก
ตีเห็ดตี เจ้าเห็ด อันนี้เป็นเห็ดคนเจ้า เห็ดคนเห็ดเห็ดคนเห็ดคนหลวง
เห็ดโคน
เห็ดคนใหญ่เจ้า
อ๋อโอเค
ถ้าเฮาเอาตัวนี้มาใส่ไว้ในสวนเฮา
จ้ะ
วันหน้าเห็ดเฮามันต้องไปเสาะป่าเจ้า มันก็จะมีในตีของเฮาเอง
อืม
ตัวนี้คือเห็ดคนแดงเจ้า มันจะมีเห็ดคนแดง เห็ดคนดำ แล้วก็เห็ดคนหลวงค่ะ
เฮ็ดอิหยังแปงสุด
เห็ดคนหลวงแปลงสุดเจ้า เห็ดนี่นะเจ้าเกิดมาจากปวกที่เฮาเพาะขยายเนี่ยเจ้า เพราะฉะนั้น อ่า แต่ก่อนของเฮาบ่มีปวกเอง เฮาต้องไปหาเก็บเห็ดในป่า แต่ตอนนี้เฮาพยายามที่ว่า เอาทุกอย่างที่มันอยู่ในป่ามาไว้ในตีของเฮาเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาต้องเพาะขยายปวกเอง เพื่อที่จะเอามาฝังไว้ในสวนของเฮา ถ้าเฮาเอาแม่ปวกเนี่ยมาฝังในสวนของเฮา วันหน้าเห็ดก็จะออกในตีของเฮาโดยตีบ่ต้องไปหาเก็บตีป่าเจ้า